สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมบอยโตโต้คาร์ครับผมอยู่กันในช่วงรถเข้าใหม่นะครับผมรถเข้าใหม่ของเราวันนี้เป็น Fortuner นะครับผม สองจุดแปด GR Sport โฟร์ Wheel ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับสีขาวหลังคาดำนะครับผมสวยๆกันเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมว่ารถคันนี้สภาพเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมเริ่มกันที่ห้องเครื่องด้านหน้านะครับ นี่ครับ อ่ะอันนี้ก็คือสภาพรถเข้าใหม่เลยอ่ะเดี๋ยวให้กล้องได้แพนวนดูห้องเครื่องนะครับผมนี่อ่ะ ให้ดูให้เห็นก่อนนะครับผมว่าเครื่องของเรา นะครับผมอ่าแล้วมาหยุดที่ตรงนี้นะครับ สภาพ ใหม่ๆนะครับผมแล้วก็เครื่องแห้งนะครับผมเครื่องแห้งน้ำมันไม่มีหยดเยิ้มรั่วซึมนะครับผมเครื่องไม่เคยผ่าฝาไม่เคยเปิดดูจากพวกตะเข็บพวกนี้ได้นะครับ อ่า กล้องได้แพนได้เห็นนะครับอ่านี่แหละครับ เครื่องแห้งดีมีเพียงคราบฝุ่นบางๆนะครับผมเนาะก็รวมไปถึงเกียร์ด้วยนะครับผมเกียร์ก็อยู่ข้างล่างตรงนู้นนะครับผมยังไม่เคยผ่ายังไม่เคยซ่อมยังไม่เคยโอเวอร์ฮอนใดๆทั้งสิ้นนะครับผมทั้งเครื่องและเกียร์ สายฟงสายไฟต่างๆจัดเรียงเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับผมไม่มีหนูแทะหนูกัดแล้วก็ ไม่เคย remap ไม่เคยแต่งซิ่งใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่ะมาดูเรื่อง body กันนะครับผม body ฝากระโปรงหน้าเดิมนะครับผมมีตา toyota อยู่เห็นไหมฮะ ปั๊มไม่อยู่โน่นน็อตไม่มีขยับนะครับผม น็อตไม่มีขยับอ่ะน็อตฝากระโปรงหน้านะครับผมอาร์คเดิมซีลเดิมทั้งหมดนะครับผมนี่ ไม่ขยับเช่นเดียวกันนะครับ อ่าแผ่นเพจนะครับผมเดิมๆคาน อันนี้ชิ้นหน้าซ้ายนะครับผมนี่ก็เดิมๆเลยนะครับผม โน่นหน้าขวานะครับผมก็ เดิมๆเช่นเดียวกันนะครับผมไม่เคยข้อซ่อมไม่เคยทำสีนะครับผมอ่ะมาดูการเก็บงานรอบนอกกันบ้างนะครับ อ่ะการเก็บงานรอบนอกนะครับจะเห็นได้ว่าอ่ะเดี๋ยวกล้องอยู่นิ่งๆนะครับผมแถบขวานะครับผมนี่เราจะไม่ได้ทำสีนะครับผมสี สวยงามดีอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวมาดูนะครับ แถบซ้ายนะครับ นี่ให้กล้องได้เห็นอย่างนี้ก่อนนะครับผมอ่าเดินดูแถบซ้ายนี่เราก็จะไม่ได้มีการทำสีใดๆนะครับผม ก็เพราะว่ารถอยู่ในสภาพดีอยู่แล้วนะครับผม เดี๋ยวเรา car care สปาขัดเคลือบสีตัวนี้ก็ สวยงามนะครับผมจะมีทำสีนะครับผมสำหรับคันนี้กันชนหน้านะครับผมพวกสะเก็ดหินแบบนี้นะครับผมนี่สาเหตุที่เราจะทำสีนะกันชนหน้านะครับผมนี่ กันชนหน้าประมาณแบบนี้นะครับ อ่า ก็ทำเพื่อความสวยงามนะครับผมนี่ฝากระโปรงหน้านะครับ สะเก็ดหินจุดเล็กๆอย่างนี้นะครับ นี่ครับนะครับ อ่าด้านหน้านะครับผมด้านปะทะเนาะหลีกเลี่ยงลำบากอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมเราก็เดี๋ยวเราเก็บสีให้กันชนหน้าฝากระโปรงหน้าทำสีให้ใหม่นะครับผม แล้วก็ อีกชิ้นหนึ่งจะเป็นกันชนหลังนะครับ นี่กันชนหลัง มีริ้วรอยขีดข่วนนะครับ นะฮะแล้วก็ จุดตรงนี้จะมีสีถลอกนะครับผมเนี่ย แค่นี้นะครับผมไม่ได้มีอะไรนะครับผมก็ในเรื่องของงานสีเนาะ ก็ ทำสีสามชิ้นนะครับผมเดี๋ยวจะเก็บงานให้ใหม่ส่วน อันนี้เดิมๆทั้งหมดนะครับผมแล้วก็มาดูยางนะครับผมตัวนี้ยางโยโกฮาม่านะครับผมยางโยโกฮาม่าดอกหนาๆดอกเต็มๆกันเลยเหมือนยางใหม่เลยนะครับผมเนี่ยนะปีสองพันยี่สิบสี่นะนะครับปีสองพันยี่สิบสี่ อ่านะครับผม ตัวนี้ก็ ยางดีนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีเก็บงานในเรื่องของพวกล้อแม็กให้นะครับผมล้อแม็กก็จะมีริ้วรอยขีดข่วนบางๆนะครับ ริ้วรอยขีดข่วนบางๆเราทำสี ล้อแม็กให้ใหม่นะครับผมทำสีล้อแม็กให้ใหม่นะครับ อ่า ทั้งสี่วงนะครับผมเนาะเพื่อความ เนียบเพื่อความสวยงามนะครับเอามาดูภายในกันครับ ภายในสภาพเบาะสภาพ เพดานคอนโซลอะไรถือว่าเรียบร้อยดีเลยนะครับผมเรียบร้อยดีเลยนะครับผม นี่นะครับผมคอนโซลไม่มีคราบฝังแน่นไม่มีคราบสกปรกนะครับ อ่าแล้วก็ นี่เบาะอะไรก็ สวยงามดีนะครับผมอันนี้ยังไม่ได้ฟอกยังไม่ได้สปานะแต่เบาะหนังไม่มี แบบว่าทรุด ช้ำอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะครับผมจะมีพวงมาลัยนะครับผมตัวนี้ มีผิวถลอกถลอกหน่อยตัวนี้เดี๋ยว หุ้มพวงมาลัยให้ใหม่นะครับผมเก็บงานหุ้มพวงมาลัยให้ใหม่นะครับผมถลอกนิดนึงนะครับ แต่ของเราแบบว่าไม่มีพ่นไม่มีนั่นนะที่ตัวตุ๊กคาของเราเราเดี๋ยวหุ้มหนังให้ใหม่ทั้งวงเลยนะครับผมจะได้เนียบๆเหมือนใหม่นะครับผมอ่าอย่างที่บอกนะครับเราทำเพื่อความเนียบนะครับ จุดประสงค์ของเราคือทำรถมือสองให้ใกล้เคียงป้ายแดงมากที่สุดนะครับผมเพราะฉะนั้น เราจึงไม่มีงานพ่นนะครับผมตัวนี้เราหุ้มหนังให้ใหม่หัวเกียร์เรียบร้อยดีอยู่แล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวจะใส่พรมชุดใหม่ให้ด้วยนะครับผมเอาให้แบบใช้งานกันแบบ สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับผมเราก็ได้เล็งเห็นนะครับที่โตโต้คาร์จัดพรมกระดุมให้นะครับผมเม็ดเล็กนะครับผมจัดให้หนึ่งชุดเลยนะครับผมทุกที่นั่งนะครับผม อ่าตัวนี้ก็หลายตังค์นะเห็นไหมฮะโตโต้คาร์เราทำอะไรทำแต่ ใช้แต่วัสดุดีๆใช้ของดีๆไม่ต้องห่วงเลยฟิล์มเห็นไหมฮะถ้ามองไปจะมี ริ้วรอยเนี่ยอ่ะเดี๋ยวมาดูเนี่ยริ้วรอยของฟิล์มนะครับ นี่นะครับ อ่าตัวเนี้ยนะครับ เดี๋ยวกล้องอาจจะมองบางทีมันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเอาฟิล์มตามที่แจ้งครับเดี๋ยวคราวนี้เราก็จะเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่นะครับผมโดยเราใช้ฟิล์มเซรามิกนะเซรามิกห้าชั้นรับประกันเจ็ดปีเลยครับลูกค้านะครับผมเนาะ ก็ กัน ยู วี ได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เห็นไหมฮะโอ้ถ้าหลับตานึกภาพตามผมนี่ก็คือ ได้ รถที่แบบพร้อมใช้งานนะครับผมพร้อมใช้งานเลยนะครับเอาเดี๋ยวมาดูกันในเรื่อง body body โครงสร้างหลักนะครับ body โครงสร้างหลักรถยนต์อันนี้ประตูหลังขวานะครับผม อ่ะนี่นะครับ อ่านี่ประตูหลังขวานะครับ อาร์คเดิมซีลเดิมนะครับผมไม่เคยเคาะซ่อมไม่เคยทำสีนะครับผม ทั้งสี่บานนะครับผมทั้งสี่บานนะครับ เดิมทั้งหมดนะครับผม เดิมทั้งหมดอ่ะเดี๋ยวให้กล้องแพนให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าคันนี้เราจัดอยู่ในรถเกรด A นะครับผมรถเกรด A นะ อันนี้รถสวยน็อตไม่มีขยับนะครับผม อ่า สำหรับเรื่องบอดี้ถ้าใครยังเป็นกังวลนะครับผมจะเชื่อถือได้ไหมเออคุณบอยพา ดูผ่านคลิปวิดีโอนี้สามารถเข้ามาดูตัวจริงได้นะครับผมพาช่างมาดูได้มาทดสอบมาลองขับได้ยินดีเลยนะครับผมตอนนั้นยังไม่พอเรายังมีการตรวจนะครับผมจากบริษัทที่แบบเขารับตรวจสภาพบอดี้โครงสร้างหลักรถยนต์อยู่แล้วนะครับผมซึ่งเป็นกลางนะครับผมเป็นกลางไม่ได้เข้าใครออกใครนะครับผมอย่าง Google Inspection นะครับผมซึ่งก็มีมาตรวจเหมือนกันรถคันนี้ก็จะต้องตรวจนะครับผม ฉะนั้นลูกค้าสถาบันการเงินต่างๆไฟแนนซ์ให้การยอมรับทั้งหมดนะครับผมอ่าลูกค้าสามารถมาขอดูใบเซอร์นี้ได้เลยนะครับผมมาขอดูใบเซอร์นี้ได้เลยนะครับนะครับผมฝาท้ายเดิมๆนะครับผมไม่เคยเคาะซ่อมไม่เคยทำสีนะครับ อ่ะมาดูแถบซ้ายกันต่อนะครับ ประตูนะครับผมสองบานซ้าย อ่านี่เดิมทั้งหมดเช่นเดียวกันนะครับผม เนาะ นอกจากนั้นยังไม่พอนะเรื่องบอดี้เรายังมีระบุในสัญญาให้อีกนะครับชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมเรารับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า สามารถนำรถไปเช็คศูนย์ได้ นะครับผม สามารถนำรถไปเช็คศูนย์ได้ด้วยยินดีเลยนะครับผมใบเซอร์ ผลการตรวจเรามีให้ดูดูแล้วนะครับผมอ้าว สำหรับคันนี้ก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันเลยนะครับผมที่สภาพจริงๆนี่ สภาพถือว่าเจ้าของเดิมดูแลมาดีนะครับผมสภาพสดนะครับผมเพราะฉะนั้นสำหรับคันนี้ใครสนใจนะครับผมติดต่อเข้ามาได้นะครับผมโตโต้คาร์นะครับผมกับ Fortuner สองจุดแปด GR Sport นะครับผม โฟร์ Wheel นะตัวนี้นะครับผมปี สองพันยี่สิบสอง ราคาเปิดตัวป้ายแดงก็ หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมที่โตโต้คาร์ของเราณปัจจุบันนี้รถเพิ่งเข้ามาราคาณตอนที่ผมทำคลิปยังไม่ทราบนะครับผมแต่เดี๋ยวผมจะขึ้นราคาไว้ให้ดูว่าเนี่ยคันนี้ขายราคาเท่าไหร่ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด นะครับผมแล้วก็ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด นะครับผมและเรายังมีบริการหลังการขายอีกนะเครื่องยนต์เกียร์นะครับผมควบคู่ไปกับบริการฉุกเฉินต่างๆนะครับผมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยบริษัทฟิกแมนนะครับผมสตาร์ทเริ่มต้นที่ สอง ปีหรือว่า สองหมื่น โลอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผมมีทั้งรับประกันบอดี้มีทั้งรับประกันหลังการขายเครื่องยนต์เกียร์อะไรเงี้ยลูกค้าสบายใจได้เลยซื้อรถกับเรานะครับผมหรือว่าถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ผมบอยโตโต้คาร์นะครับผมหมดหน้าที่แล้วเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ